สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเนอเมื่อนี้สีพามาเบิง้งเมื่อนี้รถไยประดิษฐ์ของคนลาวนะทุกคนวัดสิกซสมเลยเนาะอ่าเห็นแล้วกับอ่าน่าจะเอามาประดิษฐ์เนาะทุกคนมาประดิษฐ์มาเฮ็ดอ่าเพื่อว่าใส้ในกเกษตรตะก่อนเนาะชาวให้สาวนาเนาะพ่อพิดพลาดประกานเลยขอโทษขอไปหลายๆเมื่อนี้สีพามาเบื้องเมื่อนี้อ่าพ่าเพื่อนมาเฮ็ดเวยียญุวัดนะทุกคน ก็เลยว่าแวะเข้ามาเบิ้งเนาะเอามาเบิ้งตรงกั้นมาหนินี่เห็นบ่เออตัวคักไรทุกคนนี่ก็คือแบบเป็นมาดุดเนาะมาดุดเพิ่นประดิษฐ์เองทุกคนนี่ก็สิมีขานาโซกทางหน้าเนาะแบบตูดขึ้นตูดลงได้เนาะแล้วก็โยกขึ้นโยกลงได้นะเป็นจานดุดพอมีเห็นเพิ่นเนาะ ก็จักเพิ่นไปทางเลยแล้วนะเพิ่นมาดุดดินนี่ทุกคนดุดดินบ่อนนี้เนาะเห็นบ่นี่เออนี่นี่เพิ่นสิจับเจอทางกลางพุนะ่นนะก็มันโยกขึ้นโยกลงได้เนาะนี่เพิ่นหันเจอบอลนั้นนี่เห็นบ่บ่อนนี้บ่อนนี้ก็สิแบบคือเพิ่นตูดเพิ่นตูดลงนี้ได้เลยนะอันซกบอลน,นี้ฮะแลอวเพิ่นสิเอาต่ำๆแับน,นี้เพิ่นก็นหันล็อกไว้นะทุกคน แต่บางทีเอาหนาเพิ่นกัดทอนอ,อเนาะนี่อ่ะเชื่อมานี่เลยเป็นคลิปสั้นๆเนาะเฮาเบิ่งนํากันนะขักหลายเบิ่งแต่ท่อเบิ่งแต่ท่อ,อสองเลยเนาะกะแฮงอยู่เครื่องของไทยนะทุกคนเป็นจักจักรไถที่นี่ r าร์เนาะว่านโซลา้านี่มีเงินจังซื้อได้เนาะเพราะว่ารุ่นนี้มันแพงนั่นะทุกคนราคาสูง เนาะกับที่ว่าออหมาเมอร์นี่แห้งแพงออหมาเมอนะร์เนาะพอมันเป็นจักเปิดเลยแหละคูบโบตา้าประมาณน,นี้เนาะอันนี้กับคูบโบตา้าคือกันเนาะนี่าการราคานี่หอยประมาณแปดเก้าหมื่นผมไม่จักนี่กันเลยนะที่มีคอต่อนะทุกคนเป็นคอต่อเส้นนี้เนาะ ขอต่อของตีนมานเนาะเรามันยาวออกไปนะแม่นแม่น,นพีน้องสาวไทยเขากาับนิยมใช่เพราะรุ่นนี้เนาะหรือว่านเนอะหือส่วนร้ายนี่ทามเขากับเขาสีเอามาคามฝากมาเนาะคามผ่ามาแต่ปุ้นนะทุกคนตัวนังซือนี่จะเป็นตัวไถครับตัวอังกิ๊นะนี่อันนี้คือเป็นตัวไถเนาะ น,นี่บอนี่เดินเครื่องแล้วกะ็ติดเครื่องดับเครื่องนะเน็นสิเคนเบาเนาะเป็นตัวไทยนะั่ทุกคนนั่นจะแม่นเครื่องไทยเดี๋ยวนี้โอ้คักไรคักไรมันแห้งวิเม่นแนวอื่นเขานิยมใส้มันแห้งม,มัน,น,นมไนนแบบว่าแหงมากมันก็แหงหน้าละกะทนทานเนาะของไทยนี่ทนทานเลยอันนี้คือรถไทยนาเดินตามเนาะนั่นจะแม่นของไทยเดี๋ยวนี้เบิ่งแต่เคนแก่งงี้ไงนี่เนาะเพื่อนกัน ส่วนร้ายเขาผู้มีเงินเพิ่นจะน,นิยมใช้ของดีๆแน่นะทุกคนนะมันก็ไม่ค่อยซอปไปเลยนะทุกคนโอ้เพิ่นมีฮับประกันพร้อมได้นี่สามปีอ้าสิวันนี้เลยทุกคนเอเบิ่งบรรยากาศนะมารีวิวรถไทยนาะประดิษฐ์เป็นรถดุดน้อยเนาะ คลิปหน้าพอกันเมื่อเดอร์ทุกคนคลิปนี้อำลาฝาจากสบายดี